สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปังปอนจะพามาชมดอก Mammillaria กันค่ะ ช่วงนี้ดอกแมมขนนกขาวค่ะ ออกดอกสะพรั่งมากค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวปังปอนพาชมกันเนาะ เจ้านี้ก็จะเป็นเจ้าอ้วนกอโตๆเลยค่ะทุกคน คล้ายๆกับปุยหิมะซ้อนกันเลยนะคะ น้องก็ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ แต่ว่าที่บ้านของปังปอนก็คืออากาศร้อนเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นช่วงกลางเดือนมกราคมเนาะ อากาศก็ตอนกลางคืนก็คือเหน็บหนาวค่ะทุกคน แต่ว่าตอนเช้าก็คือร้อนมากๆเลยค่ะ ดอกน้องแมมก็มีออกมาให้เห็นมาเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ก็คือความน่ารักของเจ้าขนนกขาวกันค่ะ ต้นนี้ก็จะมีดอกขาวอมชมพูค่ะทุกคน เป็นชมพูอ่อนๆเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมีทั้งดอกบานแล้วก็ที่เป็นดอกตูมๆที่ซ่อนอยู่ภายในปุยขนของเขานะคะทุกคน นี่ก็เป็นลักษณะของเจ้าแมมขนนกขาวค่ะ พาดูเพลินๆชิวๆนะคะทุกคนดูกอนี้กันค่ะ ดอกตูมเต็มเลยค่ะทุกคน ตอนบานก็จะน่ารักอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่าดอกจะมีดอกสีชมพูเนาะ ที่สวนของปังปอนก็จะมีดอกสีชมพูแล้วก็ดอกสีขาวนะคะ ปะปนกันเนาะ น่ารักน่ารักค่ะทุกคน นี่กอนี้ ดอกสะพรั่งมากค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเจ้าแมมขนนกขาวค่ะ หรือว่า Mammillaria plumosa ค่ะทุกคนก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะคะ เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงดูแมมขนนกขาวค่ะ ปังปอนเคยลงคลิปไปให้แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดในระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ลองเข้าไปฟังดูนะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียหรือว่าแนวทางให้กับท่านใดได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเนาะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนก็อยากให้เข้าไปดูนะคะ ปังปอนก็ได้แชร์เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงดูในแบบฉบับของปังปอนเองค่ะทุกคนได้มาจากประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ที่เราได้จากการเลี้ยงเป็นประสบการณ์ตรงเลยเนาะก็นำมาแชร์ให้ค่ะทุกคน นี่ค่ะก็น่ารักมากค่ะ ดอกสีชมพูเข้มเลย ส่วนต้นนี้จะเป็นแมมขนนกเปียกนะคะทุกคน เจ้าขนนกเปียกค่ะ จะคล้ายๆกับแมมขนนกขาวนะคะ มีขนสีขาวแล้วก็ตุ่มเต้าหนามค่ะ เป็นสีเขียวอยู่ด้านในเนาะ แต่ว่าปุยขนของเขาจะค่อนข้างที่จะหยิกๆนะคะทุกคน เป็นเส้นหยิกยือเนาะ ก็จะมีความแตกต่างกับแมมขนนกขาวทั่วไปค่ะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นดอกสีชมพูเข้มค่ะทุกคน ดอกน้องน่ารักมากค่ะ แมมขนนกขาวนี้จะออกดอกช่วงฤดูหนาวค่ะ เป็นฤดูกาลของดอกของเขาเนาะ หลังจากที่ดอกออกแล้วก็จะเป็นช่วงของการให้ฝักนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ดอกบานอยู่ค่ะทุกคน ปังปอนก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาผสมเกสรเลยเนาะ จะเป็นพวกหลังๆจะเห็นแบบมีแมลงเข้ามาช่วยผสมค่ะทุกคน เป็นตามกลไกธรรมชาติเลยนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ปังปอนชอบขนของต้นนี้มากค่ะทุกคน ขนของน้องจะเป็นขนถี่ๆเลยค่ะ เป็นขนร่มค่ะทุกคน แล้วก็ลักษณะของขนของเขาจะเป็นขนเวียนค่ะ ก็คือเป็นเส้นเวียนไปเลยเนาะ เวียนไปแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เวียนขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขนแน่นๆเลย ก็เป็นความพิเศษของลักษณะต้นของเขาอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ก็เกิดจากความชอบส่วนตัวนะคะ ปังปอนเป็นคนชอบไม้สกุล Mammillaria มากค่ะ แล้วก็จะชื่นชอบแมมขนนกขาวค่ะ เป็นอันดับแรกเลย แล้วก็จะเป็นพวกแมมคามิเน่ แล้วก็แมมขนนกเหลืองค่ะทุกคน เป็นสามตัวที่ปังปอนชอบมากๆเลยค่ะ ตัวอื่นก็ชอบนะคะ แต่ว่าจะชอบสามตัวนี้เป็นพิเศษเนาะ เนื่องจากว่าเวลาสัมผัสขนหนามของน้องก็คือเขาจะมีความนุ่มนิ่มค่ะทุกคน ไม่ตำมือเราเนาะ จับเล่นจับดูได้สบายค่ะทุกคน ไม่ต้องระวังเรื่องหนามค่ะ แล้วก็ความน่ารักของน้องคือเป็นปุยๆค่ะ ขนของเขาก็เลยทำให้ดูมีความตะมุตะมิค่ะ ด้วยลักษณะดอก ลักษณะขน ลักษณะต้นอย่างเงี้ยที่มีความแตกต่างกันในแต่ละต้นค่ะทุกคน ก็ทำให้มีลูกเล่นเนาะที่เราอยากจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นดอกขาวด้านในเป็นสีเขียวนะคะ เป็นลักษณะของดอกอีกแบบหนึ่งเนาะสีในภาพอาจจะเป็นสีโทนฟ้าๆเขียวๆนะคะทุกคนนี่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เป็นสีของหลังคาแล้วก็สแลนค่ะทุกคน ปังปอนใช้เป็นสแลนสีเขียวนะคะ ก็เลยทำให้เวลาที่แดดออกจัดๆเนาะ ทำให้สีภายในโรงเรือนอย่างเงี้ย เวลาเราถ่ายภาพก็อาจจะมีสีเพี้ยนๆออกมาเล็กน้อยนะคะทุกคนนี่ก็น่ารักมากค่ะ ดอกเรียวๆ สีชมพูอ่อนๆนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นฝักของแมมขนนกเปียกค่ะทุกคนที่เห็นเป็นฝักสีแดงๆนี้ค่ะ ด้านในก็จะมีเมล็ดสีดำอยู่นะคะ เราก็สามารถนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแมมขนนกขาวที่มีขนหนาม ค่อนข้างที่จะเป็นขนร่มค่ะทุกคน ก็เป็นความพิเศษของเขาเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดอกสีชมพูค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นขนปุยๆค่ะ ดอกกำลังจะบานค่ะทุกคน เป็นดอกสีชมพูนะคะ นี่ค่ะเป็นไซส์ลูกของแมมขนนกเปียกค่ะ เริ่มที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วค่ะทุกคน สังเกตเห็นว่ามีฝักสีแดงๆออกมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ที่ทางสวนทำเองทั้งหมดค่ะทุกคน ต้นนี้ก็น่ารักค่ะทุกคน ด้วยลักษณะขนที่แปลกตาไปจากต้นที่เรามีทั่วๆไปนะคะ ขนก็จะเป็นช่อๆขนสั้นๆค่ะทุกคน สามารถสังเกตเห็นตุ่มหนามด้านในได้ชัดเจนค่ะ มาชมเจ้าแมมคามิเน่กันค่ะทุกคน นี้เป็นดอกของแมมคามิเน่ค่ะ ต้นนี้จะมีดอกเป็นสีขาวนะคะ ด้านในจะเป็นสีเขียวเนาะ หนามก็จะเป็นช่อๆออกมาค่ะ เป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวของเจ้าคามิเน่เนาะ ส่วนต้นนี้เป็นแมมคามิเน่ไฮบริดค่ะทุกคน จะผสมระหว่างเจ้าแมมคามิเน่กับแมมเมล็ดพริกค่ะ ลักษณะที่ออกมาก็จะเป็นแบบกึ่งๆกลางๆเนาะ สองสายพันธุ์ผสมกันค่ะ ต้นนี้เป็น Mammillaria คามิเน่ค่ะ ดอกสีขาวเนาะ คล้ายๆกับต้นแรกที่ปังปอนให้ดูเมื่อกี้นี้ค่ะ น่ารักมากค่ะทุกคน มีทั้งดอกขาวดอกชมพูค่ะ ปีนี้ถือว่าดอกแมมคามิเน่ออกน้อยมากค่ะทุกคน ปกติที่สวนของปังปอนก็คือจะออกดอกเยอะมากในช่วงฤดูหนาวค่ะสำหรับเจ้าคามิเน่ค่ะ แต่ปีนี้ออกให้เห็นไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ถือว่าบางตามากถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนาะ ส่วนต้นนี้เป็น Mammillaria คามิเน่บุดด้าค่ะทุกคน ขนหนามสีเหลืองทองเนาะ ปลายขนจะเป็นสีส้มๆค่ะทุกคน เป็นดอกสีขาวค่ะ ฟอร์มกอค่ะต้นนี้น่ารักมากค่ะ ต้นนี้ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคนเป็นเหลืองทองเนาะปลายส้มเข้มขึ้นมากว่าต้นเมื่อกี้นี้ค่ะ สวยคนละแบบนะคะทุกคน แต่คือแบบสวยมากๆเลยค่ะ ความน่ารักตะมุตะมิของเจ้าแคคตัสค่ะ เหมาะสำหรับสายชอบแคคตัสที่แบบสายตะมุตะมิค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้นนี้เป็นดอกสีชมพูค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นฟอร์มกอค่ะ ฟอร์มใหญ่มาก สุนัขของปังปอนเห่าเต่าใหญ่เลยค่ะทุกคน เห็นเต่าซูคาต้าที่อยู่ภายในสวนของปังปอนเดินไปเนาะ สุนัขอยู่ภายนอกโรงเรือนนะคะทุกคน เขาเห็นเขาก็เห่าค่ะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ มีเสียงสุนัขเข้ามารบกวนค่ะทุกคน ส่วนกอนี้เป็น Mammillaria คามิเน่ลูกเจี๊ยบค่ะทุกคน สังเกตดูว่าขนของน้องจะยาวๆ แล้วก็ชี้ฟูๆออกมาค่ะ จะเป็นลูกเจี๊ยบหรือขนเม่นก็คล้ายๆกันเลยเนาะทุกคนสำหรับต้นนี้ ถ้าลูกเจี๊ยบทั่วไปจะสังเกตเห็นเป็นสีเหลืองเข้มเนาะ ปังปอนได้มาในนามของลูกเจี๊ยบนะคะต้นนี้ แต่ว่าปังปอนดูๆแล้วน่าจะคล้ายๆกับขนเม่นนะคะทุกคน เพราะว่าขนเป็นสีขาวๆเนาะ เดี๋ยวรอดูอีกเนาะว่าขนเขาจะมีสีขนที่เปลี่ยนไปไหม ตอนเด็กๆเขาเป็นขนสีเหลืองค่ะทุกคน แต่พอโตใหญ่ขึ้นมาก็เปลี่ยนมาเป็นสีขาวนะคะ แต่ก็คือน่ารักมากค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นขนเม่นหรือว่าลูกเจี๊ยบก็ปังปอนชอบมากๆเลยเนาะ น้องก็มีเอกลักษณ์ของน้องนะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ที่สวนของปังปอนเองค่ะทุกคน ต้นนี้เป็นดอกสีชมพูเข้มเลย นี่ก็ดอกสีชมพูค่ะต้นนี้ คามิเน่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกสีขาวแล้วก็ดอกสีชมพูนะคะ คล้ายๆกับ Mammillaria plumosa เลยค่ะ น่ารักคนละแบบนะคะทุกคน ต้นนี้ก็ขนน่ารักมากค่ะ คล้ายๆกับขนหมีเลยเนาะ หมีน้อย เจ้าหมีน้อย ต้นนี้เป็นฟอร์มกอค่ะ กอแน่นมากๆเลยสำหรับกอนี้ ดอกสีชมพูนะคะ นี่ก็ด้านในดอกตูมเต็มเลยค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้ดอกเขาสะพรั่งมากกว่านี้ค่ะทุกคน แต่ว่าปังปอนยังไม่มีเวลาทำวิดีโอให้เนาะ ช่วงนั้นก็ยุ่งกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะทุกคน คือปังปอนนำเป็ดอี้เหลียงนะคะ ซึ่งเป็นเป็ดสวยงามหรือว่าเป็ดไข่เป็ดเนื้อก็ได้นะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้นำเข้ามาเลี้ยงค่ะที่สวน เพื่อให้ความมีความเป็นคาเฟ่นะคะทุกคน คาเฟ่ธรรมชาติค่ะ เป็นความชื่นชอบเฉพาะตัวของปังปอนเองเนาะ ต้นนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้เป็น Mammillaria Erusamu ค่ะทุกคน ตุ่มหนามจะเป็นสีเขียวเต้าใหญ่ๆ เป็นตุ่มเต้าขึ้นมานะคะ สังเกตเห็นตุ่มเต้าได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็ที่บริเวณของปลายตุ่มหนามก็จะมีพวกปุยๆค่ะทุกคน นี่ก็คล้ายๆกับปุยหิมะเลยเนาะ แต่ว่าการจับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าภายในปุยของเขาจะมีหนามเล็กๆ แหลมๆซ่อนอยู่ค่ะทุกคน ถ้าเราจับไม่ระมัดระวังก็อาจจะได้รับอันตรายนะคะ หนามอาจจะตำมือเราได้ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นดอกของเขาค่ะ มีดอกสีชมพูเข้ม ดอกชมพูอ่อนขีดนะคะ ทุกคนมีขีดขีดอยู่ที่ตรงกลางกลีบดอกค่ะ นี่ก็ดอกสีชมพูเข้มค่ะ ต้นนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน ตุ่มเต้าน้ำถี่ๆเลย ส่วนต้นนี้ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่มากสำหรับต้นนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเทียบให้เห็นเนาะ ก็เป็นเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละต้นค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะ ส่วนด้านนี้เป็นรีบูเทียค่ะทุกคน ขนน้องฟูฟ่องมาก ขนจะนุ่มๆนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ นี่เป็นดอกสีส้มค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้มีดอก Mammillaria เลนต้าด้วยค่ะทุกคน ตะมุตะมิค่ะ ส่วนด้านนี้เป็น Mammillaria คามิเน่ค่ะ ขนสีส้มค่ะทุกคน ดอกน้องน่ารักมากๆเลยค่ะ มีดอกตูมซ่อนอยู่ด้านในด้วยนะคะ ดอกก็จะออกตามกันมาเรื่อยๆค่ะทุกคน ส่วนด้านนี้เป็น Mammillaria ชายเดน่านะคะ หรือว่าเจ้าแมมขนนกเหลืองค่ะ มีทั้งดอกทั้งฝักให้ขึ้นมาให้เห็นแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ดอกลดลงแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าแมมขนนกเหลืองนี้เท่าที่ปังปอนสังเกตดูที่สวนค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบสายดอกเนาะ ก็ลองศึกษาเกี่ยวกับสายพันธุ์เขาดูนะคะ ทุกคนก็ส่วนตัวปังปอนคิดว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่สามารถนำมาเลี้ยงดูให้ตรงกับความชอบของเราได้ค่ะ เพราะว่าน้องจะมีดอกให้เห็นบ่อยมากตลอดทั้งปีเลย แล้วก็สีสันของดอกค่ะ มีหลากหลายเฉดสีมากค่ะ ต้นนี้เป็นต้นด่างของปังปอนค่ะ ด่างเหลืองเนาะ สังเกตเห็นได้ว่าที่ตุ่มเต้าหนามของเขาจะมีสีเหลืองค่ะทุกคน นี่คือเป็นด่างเหลืองค่ะ ต้นนี้ขนสีเหลืองทองค่ะ ฝักก็จะเป็นฝักสีส้มๆเหลืองๆค่ะทุกคน ส่วนด้านนี้ดอกสีชมพู ฝักสีขาวชมพูค่ะ ก็เห็นฝักหลายฝักแล้วค่ะทุกคน น่ารักมากๆ ต้นนี้จะมีดอกสีแดงออกส้มๆค่ะ ส่วนต้นนี้ขนหนามเป็นสีน้ำตาลค่ะทุกคน นี้ก็คือเป็นตัวใหม่ๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเนาะ สวยงามมากค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ปังปอนก็พามาชิลนะคะทุกคนพามาชมพวก Mammillaria ค่ะ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปังปอนด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดมีข้อสอบถามหรือข้อเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะทุกคน ปังปอนก็ยินดีมากๆเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ